นี่ล่ะเอาเอา
วิวสวยๆอุ้ยแจ้งได้อล่ะแจ้งอยู่ คอยแสงขึ้น
ดอกไม้8อันแต่ว่า
อันใดอันทางไม้นี่บ่
เออสิบ่มีตะกี้มันสิมีซื้อยาลิอัน
พ่อไปนี่
พอแล้ว
ไปลงไปเสียพิษ
บ่แม่น
ไปเสียพิษหลุมเด้
ถูกแล้วเพราะว่า
มาสุสานค่ะมาสุสานกับเอื้อยคนบ้านเดียวกันนี่แหละสาวอุดร สาวไซว่านคนบ้านเดียวกันมาหาเพื่อนเพื่อนอัน มาจุด
มีคนมาว่างให้เพิ่นแล้วตัวนี้
เทียนให้ย่าริผัวเรา นี่ยังใหม่ๆอยู่นี่ยังไม่ได้ติดอัน
โมยกา
ยังไม่ได้ลงอันนี้นะ
เออเอาเขาเจ้าเอาป้ายชื่อเขาเจ้าสิเอาหินมาลงให้
ก็เจ้าสิเอาอันนี่หินอ่อนมาลงโอ้ยหินอ่อนมันถือได้นี่ แม่นหลักแสนติ
แสนกว่า
แสนกว่าแล้วแต่ลายแล้วแต่ความใหญ่ความหนา
อืม
ทุกอย่างใช้เงิน
เฮาเอา
เอาคือบอกเรื่องเงินเอากระแมนต้นเนาะ
อันนี้มีคนมาจุดให้เพิ่นแล้วแสดงว่าเพิ่นไม่
ถ้าไม่อยากอัน
โอ้ก็ข่อยนี่ล่ะมาจุด
มันได้จะชั่วโมงแสดงว่าเจ้า
ได้ 52ชั่วโมงก็แสดงว่า
ย่าลิตายได้ฮอดจักเดือนแล้วพี่ปาน
72 ชั่วโมงได้สี่ได้
มื้อนึงก็24 ชั่วโมง
สาม
จักชั่วโมงน่ะ72 1 2 3 3มื้อ
72ได้3มื้อ 3 4 2 6 72แม่นล่ะ มวยการากัส
แล้วมาจุดอันเทียน
ปานยา ฟ้า
แล้วมาจุดเทียนให้ผัวแล้วผัวตายแล้วตายเพิ่นฮอดปีแล้วเนาะ
เฮาใด บ่แล้ว
ว่างใดนี่แม่
ได้5-6เดือนนี่ล่ะ
แต่ว่าเผาบ่
ฝัง
ฝังนี่แล้วอยู่ใต้ๆนี่แล้วอยู่
เอาใส่หม่องหัวใจ หัวใจเราอยู่นี่เนาะซื่อนี่ฝั่งซ้าย มอยการากัสนี่นะเฮาดาลาซุนเลย มาลาเดไทยมาหมดเจ้า
เจ้าคมเจ้าหาหม่องที่มันอันนี้ดู
มันเป็นมันแข็งหิมะไหม
อันนี้มันเป็นอารากุบ่อีหยังฮึทิดเลย
เฮ็ดบ่ได้บ่
มันเป็นอะ
หิมะ มันสุกฝังบ่ได้
หญ้ามันเป็นหญ้า
โอ้ อันนี้ป้าอยู่
เจ้าหาหม่องใหม่ดูพี่ปาน
มันเป็นน้ำแข็งมันเลยเจาะบ่ได้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนี่
เอาขอบดูล่ะเบิ่ง
ว่าซั่นเฮาก็
เอาบ่แม่นเอาหม่องซื้อเอาหม่องนี้ดูเนอะ หาหม่องละหม่องใดก็ได้ดอก
บ่ได้เลยแข็งเป็นน้ำแข็งหมดเลย
โอ้น่าจะเอาแบบตั้งธรรมดาก็ได้เนาะ
บ่ซั้นเฮาก็หมุนตัวนี้ได้บ่
บ่พี่ปานของใส่ขวดของเจ้าก็บ่เป็นหยังเขาเทื่อหน้าจะไปเอามาแบบที่ว่า
อ๋อเฮาก็ตั้งจั่งซี้ซั้นน่ะ
บ่มันมีแบบตั้งชอบเจ้ามาใหม่
เขามีเกลียวให้หมุนอยู่เดะฟ้า เฮ็ดเป็นบ่
ใส่
น่ะ
โอ้ยก็ลืมบอกเฮาก็บ่ฮู้เนาะนึกว่ามันนิ่มเนาะ
อืม
สุสานจ้ะอันนี้เพิ่นอยู่ข้างใต้นี่เด้นี่
ฝังโตเป็นๆนี่ล่ะลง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 
ฝังเพิ่นบ่ได้เผาความประสงค์เพิ่นบ่ให้เผานะ
เพิ่นเออเพิ่นว่าให้ฝัง
เพิ่นก็อยู่ทางใต้นี่ล่ะนี่
เมียเพิ่นก็สิมาอยู่นำกันล่ะคันหมดอายุขัยก็สิอยู่มานำกันจองไว้
เอ้า ไผไปก่อนไปใหม่ธรรมดา
เออ
เป็นเรื่องธรรมดาไฟแช็กก็ให้เจ้าหรือยัง
บ่ เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาตั้งบ่ได้เดะ
บ่ตั้งบ่ต้องใส่เจ้าก็ใส่แต่อันนี้ล่ะเอามื้อหน้าเจ้าไปซื้อแบบที่ตั้งเอา
อันนั้นก็สิแม่นของข้อย
เอาออกมาก่อนบ่ได้ติ เออ
ฝึกมาตั้งโดนเด้อ
เอานี่มันหมดบ่ มืดแน่เด้อจ้า เพราะว่า จะมีไฟแช็กจักอัน
อันนึงน่ะ แต่ว่าไอ้ไฟมันไหม้มือพี่ไหม พี่ต้อง
เบิ่งก็เสียให้ โอ้
พี่สิต่อนี่จ้ะ เฮาซื้อแบบติดแก๊ส
เจ้าก็คว่ำก็ได้ ตัวคว่ำมันก็บ่นั่น เออ เอียง เอียง เทียนเอียงเนี่ย เจ้าห้ามเอียง
ต้องเก็บขยะไปเพิ่น
เขาเจ้ายังบ่มาใส่หินอ่อน หินอ่อนนี่ใส่ชื่อเนาะ วันเดือนปีเกิดนะ มื้อตาย มื้อเกิด
ชาตะมรณะน่ะเนาะ บ้านเฮาก็ได้
บ้านเฮาก็ว่าธาตุเนาะ ธาตุแล้วใส่กระดูก แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เผา เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นอยู่ทางใต้นี่
อยู่ทางใต้นี่
อยู่ทางใต้เทียนนี่
เอาสิใบหัว
เขาเจ้าใส่อันโลงศพที่เก็บมิดชิด บาง
ใส่บอกภาษาฟินให้เพิ่นแหน่ว่าเฮามาเยี่ยมเพิ่น
Moi Jari. Faa tule käymään päin ja tule laittaa kynttilä sulle. Hyvää isänäisyys. <laughs> สิมาบอกกู hyvää isänäisyys. กูไปแต่โดนละติ
Kaikki ok, sua ja vaimoa ja matkaa ja faakin. Ja mä lupaan hoitaa koiraa. Rakastaa sua paljon. Aina. Kiitos kaikki asia hyvin. Moikka rakas. ก็สิดีใจแล้วล่ะ เพิ่นสำคัญของเพิ่นก็คือ มาวางเทียน เพิ่นเว้ากันไว้ในชีวิตกันน่ะนะว่า คันสำคัญของเจ้าคือหยัง เอื้อยก็เลยว่าถ้าสำคัญของเมืองไทยก็คือลอยกระทงเท่านั้นแล้วทางนี้ ฉันก็ไปขออโหสิกรรมพระแม่คงคาเนาะ
อีหยังนี่ มันหมดบ่
เทียนเฮามันหมด เฮาต้องไปถิ่ม มันสิมีหม่องเก็บขยะ แลกขยะถิ่มเนาะ เดี๋ยว บอกเพิ่นก่อนเด้อ อ้าย เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งก่อนไปไทยเอกก็สิมาบอกเพิ่นอีกอยู่
เออ เขามาแวะเรา ไปก่อนเด้อยารีเอ้ย
ต้องห่วงต้องใยเมียดอก
เออ ผู้ไปก็สำบายแล้ว ผู้อยู่ก็สู้ต่อ
ยาลีก็นอนให้สบาย หลับให้สบายโลด อันนี้สิมาซื้อให้แม่งามๆดอกนะ
เอาแบบตั้ง บ่ เอาแบบตั้งมันจังอันนั่น จัง เพราะมันเสียบบ่ได้ มันแข็ง
ข้อยก็สิซื้อแบบนี้ ผู้ขายเลยว่า พี่ อันนั้นเขาไว้ เนี่ย ของเขาเจ้าคือลงได้ซั่นเด้ ของเฮาคือลงบ่ได้ซั่นเด้
เอามื้อหน้าค่อยมาเฮ็ดแจ้งๆ ก่อนไปไทยค่อยมาหาลาวอีกเทื่อ คนอยู่ก็สู้ไป ตายก็ตายไปแล้ว เท่านั้นตั๊วชีวิต
ข้อยสิเอาหัวมาก่นหิมะ ข้อยต้องเฮ็ดให้ได้ ข้อยตั้งใจว่าสิถ่ายรูปไปให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งว่าข้อยมา นี่ พอนำเด้อนี่ นี่ล่ะหน้าฮ้อนแฮงงามเนาะ
หน้าฮ้อนมันก็สิเขียวแม่นบ่ ดอกไม้นั่นดอกไม้นี่
แม่น คนมานั่ง
มองทิ้งขยะ
คนมานั่ง อันอยู่นี่เขาเจ้า
ใส่
แยกขยะดีอยู่ เอ้า
เจ้าสิไปไส
เอาไปทิ้งขยะ
อ๋อ
ลางเทื่อ 4 ทุ่มก็มาตัวเป็นบ้าผู้เดียวน่ะ
เดี๋ยวละมาผู้เดียว 4 ทุ่ม
4 ทุ่มบ่มีผู้ใดมา
ขึ้นฮอดผัว
มิดอิ่มซิม ไฟก็บ่แจ้งจังซี่พร้อม 4 ทุ่มก็มา ขับรถมาเป็น 40 เป็น
นี่แหละ ไปคู่คน เปลี่ยนกันไป
สั่งสิเร็วเนาะ
ทุกคนต้องไปค่ะ แต่วันไหนแค่นั้นแหละ บ่โดดละบ่ มามันสิมืด โบสถ์นะงามงาม โบสถ์ทางนี้ก็เป็นหม่องจัดพิธีกินกาฟงกาแฟยามเป็นงานอีหยัง งานศพงานอีหยัง ของเต็มอยู่ เพราะว่าของอัน มึงดู ห้างสิปิดก่อนเนี่ยเฮา มีเวลาบ่ วิ ยังบ่ฮอด 4 ทุ่ม บ่จักทุ่มแล้วนี่ โอ้ บ่แม่น คนหลายเด้ โอ้ โทษหลายๆ เด้อจ้ะหิมะ ไปแล้วเด้อยารีเอ้ย
โอ้ยจ้ะ
ไปก่อน
ปกป้องพวกฉันเด้อ ขับรถหน้าหิมะมาเนี่ย
อันนี้แม่น เจ้าถ้ามาเจ้าจื่อได้บ่ ถ้าเกิดเขาใส่ โอ้ ถ้าใส่ซื่อมันก็สิจื่อง่ายเนาะ อ่านบ่ล่ะ
เออ บัดนี้ข่อยจำได้อยู่ ดอกไม้ข่อยวางไว้จักดอก มันเรา มันใหม่น่ะนะ ใหม่ เพราะว่าซุมคนมีหินหมดแล้ว อันนี้เฮาจ่ายไปแล้ว
แล้วตายเดือนใดหึ แล้วไปเดือนใด
จ่าย ตายวันที่ 12 มิถุนา มื้อวันเกิดผู้ใหญ่บ้าน Ffinland พอดี
<laughs> 7 8 7 7 8 9 10 11 12 เดือนที่ 6 ตัวนี้ วันที่ 12 นี่ครบ 6 เดือนตัวนี้
เออ สิครบ 6 เดือนวันที่ 12 สิฮอดนี่ล่ะ ก็ถือว่าไม่
อันแต่งงาน แล้วแต่งงานน่ะ มื้อวันเกิดข่อย เออ
ผัวตายคันมื้อวันเกิดลูก
<laughs>
โอ้ย ผูกพันกันติ
เอาอีหลีบ่ได้ตลกเด้นี่ เราแต่งงาน เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านนี่บินไปกลับไทย ตัดสินใจกลับไทยน่ะ วันที่ 15
เออ วันที่
15 มกราคม พ.ศ. หยัง
2019 ไหม
2019 เพิ่นเสียบัดนี้วันที่ 12 มิถุนา
วันเกิดผู้ใหญ่บ้าน
วันเกิดผู้ใหญ่บ้าน มื้องานแต่งงานน่ะ วันเกิดข่อย
พัวพันอยู่กับครอบครัวนี่ล่ะ
พัวพันกับแม่ลูกนี่ คือมันบ่ข่อยติมาพัวพันเจ้า
เอ้า ร้านคือปิดบัดจักทุ่ม เอ้า มื้อนี้เขาบ่เปิดตัวนี่ฟ้า
อุ้ย มันปิดแล้ว มันเป็นอีเซนนายสู เออ
อันปิดมาได้เปิดบ่
ไปหาตลาดน้อยซะเลยเปิดอยู่ข่อยว่า สิมาซื้อไวน์ซั่น โอ้ ข้างนอกเด้
ก็นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เอ้า พอนี่เด้อหมู่เจ้าเด้อ มาห้างเขาปิดแล้ว หมู่ข่อยคิดกันไปเบิ่ง Google ก็หม่องใดอันนี้ ขอตัวนะคะ ทุกท่านค่ะ
ว่านอนๆ 3 ทุ่มมันทันได้ปิด ติ๊กทั้งหมด
สิลงแล้วเด้อหมู่เจ้า มาแต่สุสาน จะพูดเพราะไหมสุสาน ปะประสานเป็นตาย้าน บ่ มันบ่ได้เป็นตาย้านเด้อ นั่นล่ะ มันมีแนว นั่นแล้ว วันนี้ไลฟ์แค่นี้ค่ะ พอแล้ว ดึกแล้วค่ะ โอเคนะคะ ใช้แอปนี้แล้วถูกใจมากเลยค่ะ มา 145 กิโล 150 กิโลไป จากบ้านข่อยมาบ้านเพิ่นเด้นี่ แล้วมาข่อยขี่มาจากบ้านเพิ่นอีกเด้นี่ 30 กิโล ซ้ำ 200 กิโล ข่อยมาหาลาวหั่นน่ะ มาลาวแม่นบ่ แล้วก็มาสุสาน บัดนี้ก็สิไปนอนบ้านหมู่ผู้หนึ่ง พยายามหมู่ จ้า ไอริส ฮะ En ymmärrän. โอเคนะคะ moi moi.